สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณยายมาถึงแล้วนะคะ มาถึงบ้านแต่ไม่ นะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดี ฤกษ์งามยามดีขึ้นบ้านใหม่เราจะขึ้นบ้านใหม่วันนี้มาเตรียมของ อันนี้เป็น มาทำกับข้าว เรามีซื้อผลไม้มาเสริมนิดหน่อยนะคะอันนี้ไปแม่ครัวทำกับข้าว
ได้ ผลไม้แตงโมนี่คือให้สารเสริมด้วยใช่ไหมคะที่โต๊ะ
ค่ะค่ะ จัดถวายพระ
อันนี้คือถวายพระและแตงโมที่อยู่บนโต๊ะค่ะ
แตงโมที่อยู่บนโต๊ะ
เดี๋ยวนะของใครเอามาคะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ใช่ทีมงานเหรอ
ไม่ใช่ค่ะมาก็เห็น
อ๋อก็
จัดรวมเลยค่ะ
โต๊ะ
จัดรวมเลยงั้น
จัด ก็ต้องแตงโมก็แยกเป็นจานหนึ่งเนาะแล้วก็พวกผลไม้พวกนี้ก็แยกอีกจานหนึ่งเป็นผลไม้สองจาน
น่า น่าจะเอามาเสริมแหละ
น่าจะเอามาเสริม
ใช่
เป็นผลไม้สองจานก็คือแตง
เพราะว่ามาก็เห็นตังอยู่แบบ
อ๋อน่าจะเสริมค่ะ
ใช่ใช่ เอาผลไม้จานหนึ่งแล้วเออเอาแตงโมจานหนึ่งแล้วก็ผลไม้พวกนี้
เอาเป็นว่า9 องค์เดี๋ยวจัดอันนี้2 จาน
ใช่ใช่ ใช่
แตงโม2จานเพราะ
อันนี้จานหนึ่ง
วางให้ท่าน
ค่ะใช่ใช่
เฉลี่ยกัน
ใช่อ๋ออันนี้พระเป็น
ก็ได้ เป็นโต๊ะแบบนี้ค่ะถ้าเอาลงโต๊ะหมดมันจะลงไม่หมดอะ
โต๊ะแบบนี้ใช่ไหม อ๋อได้ได้ค่ะ
หรือว่าจะให้หั่นใส่ถ้วยเอา
ได้
เอาที่
แตงโมน่ะหั่นใส่จานเลยแล้วก็อันนี้ส้มนี้ไม่ปอกก็ได้เนาะพวกนี้เนาะ
ไม่ตกก็ได้
พวกนี้ไม่ปอกก็จานหนึ่งแล้วก็แตงโมที่ปอกอีกจานหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวจะใส่จานให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ กำลังเตรียมงานนะคะ ยังไม่มีใครมา ยังไม่มีใครมาเลยมียายมานะคะ มีคุณยาย ป้าแอน ป้าแอนบ่นอนป้าแอนตื่นเต้น
ก็แอนตื่นเต้นบ่ทันนอนแต่เมื่อคืนนี่จ้า
ป้าแอนตื่นเต้น อันนี้คุณยายสะอาดคุณยายสวัสดี FC นะจ๊ะ
คุณยายมาจากไสจ้า
อันนี้ คุณยายนี่เป็นน้องของแม่พยาการเนาะ เป็นน้องในบ้าน นะคะเป็นน้องของแม่ตาก้านน้องสาวแม่ตาก้านนะคะตอนแรกอันแพ้วผ้าว่า ไอ้เจ้าว่าบ่มีอันผู้เฒ่านอน3 มื้อ เพราะว่าพยาการเราสินอนคืนเดียวพยาการเพิ่นสินอนคืนเดียวเพิ่นเฝ้าน้ำงานเพิ่นป่านนี้บ่มีผู้นอน3 คืนแพ้วผ้าว่ากับคุณอ่านเดี๋ยวเป็นผู้เฒ่าว่าซั่น เพิ่นเลยว่าบ่ข่อยบ่ทันได้เฒ่า ก็เลยให้ยายมาเฒ่าแทนนะคะคุณยายสะอาดคุณยายสะอาดนะคะ
จำเป็นต้องแก่นะคะ
เป็น น้องของคุณแม่ตาก้านนะคะอันนี้น้องหนูหลานคุณยายมาด้วย ชื่ออะไรลูก
ผักบุ้งค่ะ
โอเคนะคะตอนนี้
ผักบุ้งกับกุ้งนาง
เราจะ มองทางหลานๆโตเกียวนาริตะยังไม่มานะคะคุณ
น่าจะยังไม่ตื่นค่ะ
ยายกับป้าแอนตื่นเต้นนอนไม่หลับก็เลยมาก่อน
เนาะ
นะคะเรียนเชิญนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ